สบายดีทุกคนติดหน่อยมาแต่โรงเรียนเลยเด้อเอาแฟนไฟลูกนี่ใส่นี่ อืมมากินพี่ลูกจ้ามาพี่ยอมาลูกยอมา อ่าลูกมากินพี่มากินพี่ อ่าติดหน่อยเพิ่นได้อะนะ เค เอฟ ซี พี่น้อง อ่าต่อ
อยากนั่ง แม่เอานี่ไปทิม
กับหนึ่ง กับหนึ่งสามร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่ไป
อืม เค เอฟ ซี มันยังหา คืนแหละ
อืม
อืม บังลูกบัง อ่ะกินไปทั้งนั้น
อันนี้เลย
นี่บัง
มากินหมังมังกร
ป้านั่นแหละขอจะกิน
พี่น้อง
อืมขาไก่ เค เอฟ ซี พี่น้อง
ขาไก่ เค เอฟ ซี พี่น้อง
อืมสี่สี่ปีนะกินอะไร
กินเป็นไฟ
อืมเย็นหมดเลยอุ้ย
กินเป็นไฟ
โมโหจะมือใจ
เป็นไฟด้วย หมักเพชรด้วยนะคะนี่
อืม รู้ไหม
มากินไหนนี่
เพชรได้ลูกนะฮะ
มันเป็นหมักแดง
อืมคอยมองเล่น นี่เอาแม่ทานนะ
ไม่กินงานนี่ ไม่กินใส่สมบี
อืม อ๋ออันนี้ซอสพริก เลยพี่น้องเด้อ ทีม เค เอฟ ซี สามตอน สองแสนกีบ ไม่เคยซื้อที่จักเลย
เราเคยกินจากเถื่อเลยคือเจ้า
ครั้งแรก สิบหน่อยเป็นอยาก พอดีเนี่ยไปห้างไปจะไปซื้อปลาหมึกน้อยปลาหมึกผัดมด เห็น เค เอฟ ซี ลูกกันอยากแบบเอ้า เป็นยังไงวะ กินนะ นี่ กินใส่กัน
อืม
เออ
เราอยากกินโซวี เอามาเลย
อืม
วิน
กินไหมลูกแซ่บอยู่ กินมานาง เอาแพ้มาลูก เอาแพ้มาหน่อย แพ้ กินไหมสินไก่นี่ กินไหม สินไก่
บอกกิน
คือบ่ให้กิน ครั้งแรกที่ซื้อ
เรื่องกินสวิตบอล
ยังจะมี
เอาเถอะ
เฟรนช์ฟราย
มาแม่สวิต
ทำวิทมาจะใช้ลูกเฟรนช์ฟราย
ไม่เอาสวิตมาไม่สวิตเลยไหม อืม ไม่เอา
กินน้ำแม่ลูก ไป
กินข้าวไก่
อืม
กินข้าวไก่ให้แม่
อืมแม่นะ เนี่ย
เราอยากกินเป็นฝั่ง
อันนี้ อืม
แป๊บนึง
นาง
แป๊บนึง อืม
ฟังไม่ถึงนอนเรือแต่เศร้าเลยพวกกว่าไปแล้วอืมแย่ออกมาหมักไอ้หมดสามถุงอ่ะ เจ้าเมียนให้พอน้ำที่มันดิมีสองขา อืมสามขาพวกกินหมูมดดองเนี่ย โอ้ อืมปีก หอยปลาเนาะ อ่ะพอน้ำพริก
ต้องอ่านหนังจะ
กปีกเนี่ย หลายมือเลยไก่
อืม
เอามาขายลูก อืม
อืม
อืมอืมลูก เอาให้ปลาได้เด้อ นี่ไปไปเขากินก่อนเด้อ
มา
นะ
แม่กินโซเม็ดกันต่อนะ
ฝากติดตามช่องสมน้อยร้อยดีได้เด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ได้พี่น้องเด้อไปให้เบียกก่อน
เบื่อให้แม่
คอยตั้มเขาเบื่อเด้อสุนเจ้าเด้อคอยสีแก้กันนะ เอ็นข่อยมื้อวานนี่ข่อยต้มเมี่ยนแต่วานนี่มึงนี่นี่เอ็นนี่บ้ากหลายเต็มหม้อนี่สิกินหมดบ่ล่ะ นี่นี่ นี่สิแกงอ่อมเอ็น สิอ่อมเอ็นแล้วก็สิแบ่งมื้อให้ย่าเพราะมันหลายโพดกินบ่หมดดอกสองสามแม่ลูกข่อย ตำลูกตำตำสิไปให้ทิพน้อยตำก่อนเจ้าข่อยจะไปหาฟืนใส่น้ำเตาก่อนเด้อตำนะลูกเด้อ
น้อง
ฟืนก็อยู่นี่เลยนี่ฟืนผัวข่อยฟันมาปลาเมียนหายได้นี่ ตำดีๆลูก ตำให้มันแหลก
โอเคค่ะ
โอเคจ้าว่ะลูกข่อยอ่านหมุนหมุนไปหมุนมาโอ้ยหอยก็ประมาณอยู่ โลครึ่งบ่ได้ปะน้องเอ้ย หากขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็ บ่กินดอกสิปล่อยลงหนอง มันเอาแม่เพลูกเนาะมันหลายๆจะกิน เคยปล่อยอยู่หอยนะจูบหอยปังหอยเชอรี่ก็เคยปล่อยได้พี่น้องหอยขี้กระต่ายนี่ปล่อยลงหนองวันนี้แต่ว่า บ่ฮู้ว่ามันไปอยู่ใส่เฮาก็บ่ได้ลงงมเลยมันได้หอยนะมีแต่มันใหญ่ๆเลย นี่เด้เห็นไหมฮะ เลยสิเอาแนวมันซัดคือเป็นโตแม่เด้ แต่มันคือสิไข่หมดแหละข้อยคิดว่า ข้อยก็เลยว่าขึ้นไปขึ้นมาแล้วอย่าแล้วบ่กินแล้วว่ะ ปล่อยซะเพราะว่าน้องเฮามันก็ บ่ได้มีสัตว์เลี้ยงหยังมีแต่ปลามันก็คือสิกินปลาบ่ได้ดอกนอกจากปลาตายประมาณโลปลานี่นะหอยกันนี่ตัวแม่ได้ยังไงนี่มึงเนี่ยปุ๊หัวใหญ่ๆสมเจ้าปุ๊ หอยตัวข่อยไปเก็บบาง บ่ายอะไรก็เลยว่าอ้าวปล่อยซะ ให้เจ้าออกแม่เพื่อลูกหลายๆเด้อพอจากสีนะกินเจ้าให้เจ้า ใหญ่เด้อออกแม่เพื่อลูกหลายๆอือ เรียบร้อยสมเจ้าปล่อยละบ่กินดอก อดนะ หากินแบบมันใหญ่เนาะ อึบ
แม่ได้มาอีกแบบนึง
มันยังแหละลูกจะไปเอาอยู่ใส่นะ
เอาน้ำหมูอีก
เอาแต่ของหมูเด้อนาง หลักของหมูนางอันนี้ เออเพิ่น นางเอ้ยเกลือกบไปลูก เอาหัวอาหารมาเกลือกบไปไป ตักหัวอาหารมาเกลือกบลูก เออสิตักให้มันสิเหี่ย
แม่แม่ไปป้อนเอง
จับดีๆเด้อมันขวับนี่ข่อยตีมือเหรอเด้อเว้าบ่ฟังเด้อ พี่พี่ข้องนี่ก่อน
ฟังไงฟังปะ
นี่เอามามาไม่สิพึ่งอันนี้ สาดไปผู้สาดไป พอ
ไปเอาเอกอะ
เอาเครื่องหนึ่งมานี่ คอกนั่นเบิ้งแม่ตักให้จนมันสิเหี่ย
โอเค
เอา เครื่องหนึ่งของน้ำมันน้อย
ขอบคุณนะคะ ส่วนทางนั้นนะครับ
หัวอาหารปลากับอะไรนั่นเนาะ มาลูกมา สาดสาดนะพี่ สาดไป สาดไปเลย โอ้ยมันจะกลับไปกินได้บ่ล่ะลูกนะ สาดใส่นะพักโต๊ะลูกกับปะไปเกลือปลาไปเนี่ย
เกลือปลากันต่อ
โดยไปเกลือปลากันต่อเลย เอาเมียนลูกเอาเมียนนะนะ บอบอเอาตัวใหม่ได้ฮะขู่มาใส่ได้ปลามันหลายต้องเอาขู่ มาลูกย่างมาระวังระวัง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็ละครึ่ง มาลงมาเบิ่งพี่ แม่มึงดูถ่ายรู้เห็นบอกปลาน่ะ ยังลายอยู่บอกปลาน่ะ เห็นแต่ปลาดุกกับปลาจักลูก หืม
ค่ะ
เบิ่งดูมะเขือน่ะ มาเบิ่งเบิ่งนี่ต้นมะเขือคอยดิ
มันก็
อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าเด็ดมันยังน้อย เบิ่งนี่หาบอกว่าอย่าเด็ด มันใหญ่ก็ลูก พอได้กินอยู่เด้อปลากะ
มัน ง่าย
จะได้แต่ปลาดุกก็เลยยังหลายแต่แท้
ไม่งั้นมันเคยเป็นหนึ่งบ่
โยนรถหน่อยเดียว ปะปะ
อามันจม
ปะเมื่อเมื่อเมื่อ เอาไก่เขาคอกได้ไก่ได้บาทนี่ได้ เกลือกบเกลือปลาเกลือไก่
แม่ไปเอาไข่มันพ่อแม่
ไปเอาหัวอาหารหัวอาหาร เกลือแล้วแหละสุเจ้าเอ้ยไต่ฟืนไต่ไฟให้เป็ดให้ไก่แล้วแหละหมูก็ห้องอยู่ห้ำมด ไปลูกไป
เอ๊ะ
เมื่อ
มันก็ถือมันมันใส
ไปมาเห็ดอยู่เห็ดกินบัดนี้ แล้วละมื่อหาหดพัก สิหดพักแล้วบัดนี้ไอ้ ต้นนะดอกมะลิหากระเปอะหากระปลูก ผักหวานกับไก่เด้มาเขี่ยของข่อย ก็ได้หืนไก่อยู่เดี๋ยวนี้ นี่เด้ดอกไม้ดอกมะลิก็หากระปลูก ต้นเงินต้นคำนี่ก็ติดสามสี่ต้นหนึ่งเจ้าเอ้ย ตัวปลูกล่าสุดนำบ่ติด เออติดอยู่นี่ แต่ว่าติดผัดบนจากใหญ่ปานใด นางจับท่อน้ำให้แม่เด้อแม่จะไปเป่งน้ำเด้อลูกเด้อ ไม่ได้ท่อน้ำเด้อจี้ใส่ต้นไม้เด้อลูกเด้อ เป่งน้ำแล้วพาท่อน้ำรูแต่ว่าเจี๊ยกเปียกหมดเฮือน ให้ทีมน้อยได้หดต้นไม้อีถาแม่ หดจีดไปเรื่อยๆลูก โอ้ยจบเด้ลูกข่อย จบเด้โอ้ยจีดไปลูกมันห่องมาเลยพูดดึงไปทางหน้าพูดลูก ดึงไปลูกอืมจบ
ชี้ไป
โอ้ยจะจีดใส่เฮือนได้ไหม
ดึงไป
ดึง มามาปลดให้แม่ไปปลดให้แม่ ปลดท่อให้แม่แม่จะจีดเอง นี่ต้นมะลิฮะกะปลูกต้องได้รดน้ำตลอดนะ บ่รดนี่แห้งตายจะได้นี่ โดยโอ้ยจบอะไรจุมเจ้าพวก ถ้าจบแต่เด้มื้อนี้เนาะ ขี่ขี่ใส่ส่งช่องมือเลย <laughs> เราเจ็บท้อง
ล้างมือให้หน่อยอาบน้ำให้หน่อย
โอ้ยโอ้ยเปียกเปียกขึ้นอาบอยู่เทิง
โอเคนะครับ
นั่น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 ขึ้นไปเด้อเปียกเด้ออย่าไปเห็ดได้นั่นน่ะได้ ไปตะลูตะลีดได้
ไม่ได้กินได้
เอาอยู่ได้เอาอยู่ได้
อ้าว
ที่ได้ค่อยห้าอยู่แล้ว กินหอดหมาเด้ เปิดน้ำใส่อ่างแล้วก็มากิน ในมือหาปีโป้เลย พอจะมาแล้วว่าลูกเอาปีโป้มาเนาะ
มันไม่เพื่อไปเลย เลย
เอาปีโป้มาซะบ่เนาะ
พี่โป้อยากกินข้าวเนี่ย แม่เมื่อคืนโทรมาอาไปป้อนะเหมือนกันโทรอาไปป้อนะ พี่ป้อพี่ป้อ
ผักก็กำลังงามไก่ก็มาสะโอ้ยเป็นซ่า เห็ดยังกะ ผักกำลังป่งไก่น้อยเห็ดเป็ดน้อยเห็ดมุนหมดเลย หลังจากไปเกลือกบเกลือปลาเกลือไก่ รดต้นไม้แล้ว ก็กมาออมเอ็นจึงจะมาแกงเอ็นล่ะ ป้าเปื่อยค่ะกะลิเอ็นข่อย จึงจะเบิ่งเปื่อยอุลูอะไรคือว่าอะไรต้มแต่วานนี่พวก ต้มเมี่ยนว่าสิแกงแต่กลางคืนวานนี่ก็บ่ได้แกง อันนี้ข่อยเอาผักลงผักขม มีผักขมแน่แล้วก็มะเขือพวงแล้วก็มะเขือเด้อซุมเจ้า ยอดข่านะกินกับอนนาก้อยปลาแต่คืนนี่ อย่างว่ากินแล้วผัดแซ่บบัดนี้ ว่าสิจงไม่ใส่อ่อมก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ ถ้าให้หมอฟดถ้าให้มะเขือสุกก่อนเจ้ยมะเขือเขาก็ยังบ่สุกซ้ำ ก็ใส่ข้าวเบื่อมากินนี่ มันเลยบ่ทันฟด เฮ็ดเอาลูกอะไรเนาะ ไฟก็บ่ ไฟโดนเดียว ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อสุนเจ้าเด้อ บอกความจริงเด้อข่อยนะบางเทื่อก็กินข้าวบางเทื่อก็บ่ได้กินเว้าความจริงเด้อ คือเฮ็ดนี่ บ่อยากก็บ่กินมีแต่เฮ็ดป้าเมียนผัวอยากก็ให้ผัวกิน แต่ว่าแคมลูกนี่ข่อย เฮ็ดกินไว้ให้ลูกป้อนลูกแต่ว่าเจ้าของนี่บ่อยากก็คือเป็นบ่กินโลด ส่วนหลายเห็นบ่บางเทื่อคลิปข่อยนะส่วนหลายก็มีแต่ เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ป้าให้น้องป้าให้ ลูกกินผัวกินเจ้าของนำพุ่นแหละบัดอยากพุ่นแหละจะกินนะ ส่วนหลายก็ เฮ็ดหลายกว่ากินว่าซั่นซะอืมขนาดขนาดบ่สู้กินข้าวได้นี่ยังน้ำหนักยังหกสิบพู้น แค่กินข้าวอะนะตรงถูกคาบนี่สิบ่แปดสิบบ่ล่ะ เปื่อยเหลือแต่กระดูกเปื่อยแท้เปื่อยว่าน้ำนี่นัวขนาดเลยนั่น แคมออมนี่ใส่หวายนี่แห้งแซ่บกว่านี้คุณเจ้า มีหวายลงไปนี่ อืมพอดีนะลำเลย มีหวายขมๆใส่นิดนึงพอมีอยู่ผักสไลด์เออเบิ่งเบิ่งพอจะไปทิมลงก่อนให้มันมีรสชาติโคบออกมาหน่อยๆหนึ่งอะนะ มะเขือขอยก็นานสุกไปเลย อืมผักก็เปื่อยมาละ พอหักฟ้าวเอาผักลงก่อนพี่ยาแล้วเปื่อยจะกินเองนะคุณเจ้า อืมแซ่บละ บ่มีสม บ่ได้ใส่สมจ้ำ ฝากติดตามช่องทิมน้อยร้อยลีลาในเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป ฝาก เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อ อย่าให้พลาดไวๆเด้อพี่น้องเด้อ